นะครับ ก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนรูทโทรศัพท์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเวอร์ชัน Android ก่อนของผมนี่ ตัวนี้ 4.4.4 นะครับ โอเค แล้วกดเข้าไปที่ Google กัน นี่ครับ 4.4.4 นะครับ ก็ใช้ลิงก์นี้ดาวน์โหลดได้ ก็เลื่อนลงมาอันแรกถูกแล้วครับ ก็กดไป มันจะขึ้นมาอย่างนี้ฮะ ก็กดตกลงไปเลย แต่ผมโหลดมาแล้วนะครับ มันก็จะได้เป็นหน้าตานี้เลย แป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อ นี่คือคลิปที่จะลงอยู่นะครับ แต่ผมยังไม่ได้อัพเลย นะครับ ก็ที่ดาวน์โหลดมาก็จะเป็นรูปร่างนี้นะครับ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูภาพเต็มดีกว่า นะครับ นี่มันก็จะเป็นภาพนี้นะครับ ที่ผมติ๊กถูกอยู่เนี่ยนะครับ แล้วมันก็พอกดติดตั้งอะไรเสร็จแล้วนะครับ กดติดตั้งนี่ผมติดตั้งไปแล้วนะครับ มันก็พอกดเข้าไปปุ๊บ ผมจะบอกวิธีการรูทของในตัวนี้นะครับ วิธีรูทของในตัวนี้ก็กดเข้าไปเลยนะครับ ก็กดเข้าไปในตัวนี้ ในตัวที่มันขึ้นว่า63นะครับ กดเข้าไปเลย ก็รอมันทำอะไรของมันแป๊บนึงครับ แต่เครื่องไม่ดับครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับรอมันแป๊บหนึ่งนี่ครับ มันก็จะขึ้นเรื่องมัน อันนี้ก็แบบเครื่องมันเหมือนจะดับนะครับ แต่มันไม่ดับนะครับ นี่มันจะขึ้นติ๊กถูกมาเนี่ยก็คือแบบรูทแล้วนะครับ นี่ครับ มันก็รูทแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถไปโกงเกมอะไรก็ได้นะครับ โกงได้หมดเลยนะครับ ก็ไอโปรแกรมไอเนี้ย SCR Pro เนี่ย จริงๆมันต้องรูทก่อนนะ มันถึงจะดาวน์โหลดได้นะครับ ซึ่งผมก็รูทแล้ว มันก็ใช้ได้ครับ ก็ไม่กระตุกเลย เดี๋ยวผมเข้าไปเช็คให้แล้วกันว่ารูทได้จริงหรือเปล่านะครับ เข้าไป store ก็พิมพ์ไปว่า root ถ้าใครอยากจะเช็คนะครับว่า root จริงหรือเปล่า นะครับ ก็นี่ครับ root อะไรแพ็คๆเนี่ยตัวเนี้ยครับที่มันขึ้นติ๊กถูกนะครับ โอเค ก็กดดาวน์โหลดไปนะครับ เพื่อความแน่นอนนะครับ เราก็พิสูจน์กันให้เห็นเลยนะครับว่ามันไอ้นี่ได้จริงบ้าง มันรูทได้จริงบ้างนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งโอเคครับ เรามาโหลดแป๊บหนึ่งครับ โอเค ติดตั้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็มาดูตรงนี้กัน ว่ามันรูทได้หรือเปล่านะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเด้งไหมโอเค มันไม่เด้งเข้าไปหามันก็ได้ครับ นี่ครับ เด้งมา ก็กดเข้าไปดูนะครับ ตกลงไปครับ แล้วเราก็กดตรวจสอบรูทนะครับ รอมันแป๊บหนึ่ง นี่มันจะขึ้นมาได้อย่างนี้นะครับ ห้ามไปกดตัวที่มีตัวเลขอยู่นะครับ ให้กดตัวนี้นะครับ นี่ครับก็คือรูทแล้วนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ